สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับร้านโรตีหวานเวอร์อีกแล้ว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  อันนี้ก็จะเป็นโรตีอะไรคะพ่อค้า
โรตีธรรมดา มีลูกค้าเขาโทรไปสั่ง
กี่แผ่นเอ่ย
10 แผ่น เราต้อง รีบทำ เดี๋ยวลูกค้าก็จะมา
วันนี้ขายดีไหมคะ
วันนี้ขายดี ได้อยู่
เอาไม่ได้ขายโรตีหรอ
อ๋อ ขายโรตี ไม่ได้ขายดี ดีงัวนะ เดี๋ยวเรามาทำเวลากันว่า10 แผ่นเนี่ยเราจะใช้เวลาเท่าไหร่
แล้วทำไมไม่ทำแป้ง แล้วทำไมต้องกวนตีน
เออทำไมต้องคนตีนวะแม่ค้าเนี่ย แผ่นที่1จบไป มาลองดูกันดิว่า10 แผ่นเราใช้เวลาเท่าไหร่
โรตีธรรมดาก็จะทอดเร็วกว่าโรตีปกติ เอ้ย ก
มันดูดิว่าเราจะสามารถรับ
ว่าโรตีใส่เครื่อง
1,200 ชิ้นได้หรือเปล่า
โอ้ไม่ได้หรอก ขอบอกเลย วันนั้นมีลูกค้าโทรมาจะเหมาเราไป จะให้เราทำ 1,200 ชิ้น โอ้
ปฏิเสธลูกค้ายิ่ง
ยิงปฏิเสธเลยไม่เอา
โอ้ น้ำตานองหน้า
หมื่นกว่าบาทอ่ะหมื่นกว่าบาทอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอา
เงินอยู่ตรงหน้าไม่เอา
ไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาเลย
แป๊บหนึ่งค่ะเอาไปมาคนเดียว
ครูรอแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วลูกค้าที่โทรสั่ง ลูกค้าผู้น่ารักใช่ไหมครู
โอ้ยกำลังถ่ายรูปให้คุณพ่อเลย
ใช่ครับใช่ตากล้อง
เยี่ยมมาก
เนี่ยรีบมาตั้งรีบมาปั้นให้ครูเลยเนี่ย
แล้วครับได้ไปกี่อันแล้วเนี่ย
<laughs> เพิ่งได้
เพิ่งออกมาตั้งกระทะเพิ่งร้อนครับ
โทรไปเก็บร้านแล้ว ไม่งั้นก็ทำออกมา
เมื่อเช้าคุณจะสั่งตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
เพราะว่าตอนแรกก็ทำให้น้องพยาบาล เขาโทรไปสั่งนั่นทำให้เขาข้างในแล้วก็ออกมา เพราะว่าอันนั้นเขาโทรไปเร็ว ก็เลยรู้ว่าทำ
เก็บของ จะหมดแล้วเหลือไม่กี่อย่าง
นี่เก็บของแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่มีคิวครับครู
รีบออกมาปั่น
รอแป๊บเดียว
วันนี้ไม่มีคนปิดซอยให้ตา
ยังอยู่ไปรษณีย์อยู่
อ๋อ
อ๋อ
แม่ก็ขี้เกียจรอช้านะก็ช้าขี่มาแล้วไม่โล
อ๋อ
ช้า
น้ายังเคลียร์งานไม่เสร็จใช่ไหม
เขาก็จะออกมาแล้วแต่ยังช้าอยู่
ครับ
ต้องเคลียร์งานก่อนแล้วนะ
พอดีเดี๋ยวเขาจะมาเอาเค้กปั้นคำหอมด้วยไง
โอ้ ครับ
วันเกิดใครคะ
วันเกิดป้าเนี่ยที่อยู่บ้านเดียวกับลุงเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
แฟนคุณลุงอะเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อวันเกิดของลุงคุณป้า
วันเกิดป้า
ก็เลยจะไป happy birthday
ค่ะ
แสดงว่าสนิทกัน
ฮะ
แสดงว่าสนิทกันมาก พอเห็นน้องชูใจพอนั้นก็จะมาหาแกอยู่บ่อยๆมาคุยกับแกบ่อยๆ
ใช่ค่ะ
แต่แกคุยดีนะ
ใช่ค่ะ
ก็น่าคุยอยู่
แกมาแกชอบแซวไอ้ตัวเล็ก
แกมาแกชอบเป็นชอบแซวไอ้คนเล็กเนี่ย
อืม
อยู่บ้านนั้นสองคนตาย
มาดู ใกล้ๆมาดูใกล้ๆ
มีลูกไหมคะ อ๋อแต่เขาไปทำงานกันหมด
ลูกเขาก็มีครอบครัวก็มีลูกคนเดียว
อ๋อมีลูกคนเดียวแล้วมีหลานไหม
ดูใกล้
มีหลานสองคน
แต่เขาก็ไปอยู่กับพ่อกับแม่เขาอะนะ
เขาก็ซื้อบ้านอยู่เขาต่างหากไงค่ะ
อืม เหงานะคนแก่อะ
นะ
ๆไม่มีหลานนะ
เขามีหลานสองคนเขาก็อยู่กับพ่อกับ
มีเขาก็อยู่กับพ่อแม่เขาไง
อ๋อ
แม่ไง
ทีนี้คนแก่อะ
เขาซื้อบ้านก็อยู่กันเป็นครอบครัวลูก
อยู่ที่นี่ป่ะคะ
น่าจะนครปฐม
นครถม
บ้านตาบ้านตายายเขาอยู่เนี่ยหนองลีนะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ซื้อบ้านแถวนครปฐม
ครับ
อืม คนแก่บางทียังเหงา เพราะว่าอยู่กันสองคน
เอาสิแก่แล้วอ่ะ
อยู่สองคนแล้วคุยกันสองคนแล้ว
ไม่รู้จะคุยอะไรกันนักหนา
แล้วเขาก็ไม่ได้ไปไหนไง
ใส่ไข่อันจ้ะป้านั่งเก้าอี้ก่อน ไม่ใส่อันจ้ะได้นั่งเก้าอี้สักครู่จ้ะ คนแก่บางทีถ้ามีเด็กอะมันจะไปเติม ความสุขนะ
อืม
ก็มีลูกค้าหนูก็มีอีกคู่หนึ่งก็คนแก่อยู่ด้วยกันสองคนเหมือนกันลูกกรุงเทพ แกก็เข้ามากินโรตี นั้นแกก็อยู่กันสองคนแต่พอถึงบางทีลูกก็มาเอาไปอยู่ด้วยแบบหลายวันแล้วค่อยกลับอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยไป
แต่อันนั้นส่วนมากเขาก็คิดถึงเขาก็ไปหา
อืม
ลุงเขาจะขับรถหาป้าไป
อืม
ที่บ้านที่เนี่ยค่ะหนองลี
ครับ
อืม
แต่ถ้าทางนครปฐมอะไรเงี้ยบางทีลูกเขาก็จะมาหา
มันก็ไม่เหมือนอยู่ด้วยกันทุกวันเนอะ
เนาะ
มันเหงา ถ้าอยู่ด้วยกันทุกวันนะยังได้คุยได้นั่น
วันนี้บอกว่าวันเกิดป้าทำบุญแล้วสงสัยลุงพาไปไหว้พระ
นี่อะไรตากล้องเหรอจ้ะอะไรเอ่ย กี่อันนะ จ้ะ
อันนึงแล้วก็มะพร้าวหมู
อืม
มีครับ
ไข่ จ้ะไข่หนึ่งไข่มะพร้าวหนึ่งสักครู่นะจ๊ะ
ใส่กล่องหมดเลยนะ
ได้
ครับสักครู่ครับ
น้องอยู่พรุ่งนี้ไปเข้าค่ายแบบ
ใช่ค่ะ
แล้วเตรียมของ
เตรียม
พร้อมยัง
เรียบร้อยแล้ว
เตรียมเรียบร้อย
กลับวันไหนลูก
กลับวันอาทิตย์
โอ้
ไป3 วัน2
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
สองคืนเลยอ่ะ
คืน ใส่ไข่เพิ่มอีกอัน
เขาร้องไห้คิดถึงแม่ไปเลย
จ้ะ แล้วปวดหัวมากเลยครูให้เอาชุดพละกับชุดกีฬาสีไปแต่วันนี้ครูให้ใส่ชุดพละ
ฉันร้องไห้คิดถึงแม่ไปเลย
เดี๋ยวกลับไปซัก
มันจะทันได้ไงอ่ะ
ปั่นแห้ง
ไม่แห้งอ่ะ
มันคงไม่ทันอ่ะเพราะว่าเสื้อไอเนี่ยถ้าเราไม่ให้มันแห้งโดนแดดมันเหม็นอับ
เออเราใส่ถุงใส่ไอ้นั่นไปใส่กระเป๋าไว้
ที่มีปั่นแห้งไหม
มันแห้งอะมีแต่ว่าถ้ามันไม่โดนแดดเพราะว่าเสื้อนี้มันหนา
แล้ว ปั่นแห้งเสร็จแล้วก็เอาตากพัดลม
ก็เอาไปอย่างนี้แหละ
ไป คืนนี้รีบปั่นเลย
บอกว่าไม่ต้องเอาไปแล้วก็บอกครูว่าไม่มี จริงๆแล้วก็ไม่สมควรให้เด็กใส่วันนี้
มันก็ ใช่ก็งั้นก็งดไปวันนี้ให้จะใส่วันพรุ่งนี้หรือวันไหนพร้อมกัน
ใช่ พรุ่งนี้มันต้องไปเข้าค่ายมันต้องจัดกระเป๋าแล้วเสื้อมันต้องเข้าไปอยู่ในกระเป๋าแล้วไม่ใช่ว่ามาให้ใส่แล้วซักแล้วเช้าให้ครูรีครูจอเตรียมกันมันไม่ใช่ไง ยังบอกโอ้โหเลยบอกว่าไม่ต้องเอาไปหรอกไม่ต้องใส่ แล้วก็มีเพราะว่าเอาเสื้อสีแดง เสื้อยืดสีแดงไปให้ตัวหนึ่ง จัดกระเป๋าแล้วเลยบอกว่านั่นแหละวันที่เขาใส่ชุดพละก็เอาเสื้อสียืดสีแดงออกมาใส่
แล้วกะว่า3 วันแล้วจะไปเที่ยวหาเขาไหม
ว่าจะไปวันเสาร์ครับ
ถ้าวัน เสาร์น่าจะ
คุณพ่อไปถูกไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูกครับ
ยังไม่เคยไปวันนั้น
ใจ
GPS จะพาเข้าดงอ้อยเปล่าไม่รู้
อูใจก็ไม่เคยไปอูมีแต่ดงไร่ดงอ้อยดงมัน
วันนั้นครูเขาก็บอกว่าแม่ต้อง
นะ
มันเข้าไปลึก
ไปทางนี้ทางนี้
มันเข้าไปลึกคุณแม่
หนูยังไม่รู้จักเลยไอ้ทางที่ครูบอกคือตรงไหนหนูยังไม่เคยไปเลย
มันเข้าไปลึกอย่าไปเลยมันเข้าไปลึก
นะ
มันเข้าไปลึกมาก ตอนนั้นน้องแป้งก็เคยชี้ว่าแม่ต้องไปนี่เรียกว่าผ่านไร่อ้อยผ่านไปเยอะแยะ
เรายังไม่เคยไป แต่มีครูเขาบอกว่าแม่ต้องไปอีกทางนึงมันจะใกล้หน่อยถ้าไปอีกทางนึงมันจะไกลเขาก็บอกเราแต่เราไม่รู้จักไง
แล้วทำไมไปอยู่ในดงในลืบนู่นน่ะ
จ้า เราไม่รู้จักเราไม่เคยไปเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรตรงที่เขาว่านะ
แต่มันเป็นค่ายสำหรับไอ้นี่เลย
ค่ายลูกเสือ
ใช่ค่ะ
เราก็แย่จะยักหน้ากับเขา
กล้วยหอยไข่นะ
จ้ะ
ใช่ไหมว่า ลูกค้าเยอะแล้ว
อะไรครับ
ทำไม่ทันเลย
จะหมดแล้วด้วยวันนี้
อืม รอแป๊บเดียวก็ได้กิน
เอากล้วยฝอยทองหั่นด้วยค่ะ
จ้า
ครับ
ราด นมกับช็อกโกแลต
จ้าแล้ว
ครับ
โอนตินด้วย
กินด้วย
เด็กส่งอัน
เอา โรตีชีส เรื่องซื้อไปเลยฮะซื้อไปเลย
แล้วใครไปตัดต่อให้น่ะอัดเป็นวิดีโอหรือไง
วิดีโอ
วิดีโอครับ ลงเลยลงอย่างนี้เลย
โอ้ก็จะมีเสียงพวกเราอยู่สิ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ได้มีใครรู้หรอก
แล้วก็ชีส อีกอันหนึ่งหั่นด้วยค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ใส่ไข่
ใส่อันนึง
ไม่ต้องหั่นใส่ไข่
จ้ะ แป๊บนึงนะลูก
จ้า ไม่ซื้อแหละ ไม่ต้องเอาก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ดูแป้งไหม
ไม่รู้เลย
เมื่อเช้าครูไก่ก็ทักอยู่ บอกว่าน้องนิวใส่เสื้อพละมาวันนี้แล้วครู เขาจะให้เอาไปเข้าค่าย
คุณครูจ๋า ครูไม่เป็น พยาบาลชื่ออะไร ชื่อครูอะไร
ใกล้เสร็จแล้วเหลือเป็นเม็ดเหลือเป็นเดียว
เขาไม่ได้แจ้งทีนี้เมื่อเช้าคุยกับครูไก่ เมื่อเช้าคุยกับครูไก่ครูไก่เขาบอกว่าเขาแจ้งในไลน์นะบอกว่าไม่มีที่เราเลยบอกไม่มี
เรียบร้อย อันสุดท้ายดูราดนมใกล้ๆ
ที่เราเลยไม่มี
เพราะว่าครูไก่เขาเห็นไงเมื่อเช้าว่าทำไมวันนี้น้องนิวใส่ชุดนี้มาแล้วพรุ่งนี้น้องนิวจะเอาไปยังไง
ลงมาดูราดนมใกล้ๆ
เราก็เลยบอกว่าครูไม่อยู่ ถามไอ้เจ้าตัวเจ้าตัวก็บอกว่า ครูไม่ได้บอก
นะ